ทั้งสองคนมารู้จักกันได้ยังไง
เจอกันในแอปแอปหนึ่งครับ
เอาตรงๆผมได้ยินมานะที่ผมได้ยินมานะคือ เจอกันวัตถุประสงค์แรกคืออยากแซบกัน อย่างเงี้ยจริงไหม
เออ
จริง
<laughs> คือวัตถุประสงค์นั้นเลย
ต้องบอกว่าวันนั้นมันมันเป็นวันแบบหนูหนูจำได้แม่นมากคือหนูกำลังกลับจากที่ทำงาน
อ่า
แล้วเราก็เปิดแอป แล้วก็
<laughs>
เราเป็นสไตล์แบบ ปัดรัวอยู่แล้วเพราะว่าตอนนั้นเราโสดเราเพิ่งจะเคยโสดเนอะปะ
อ่า
เราก็ปัดรัวเลยใครก็ตามเรา match หมดแล้วบังเอิญว่า
ใครที่โอเคโอเคเข้าข่ายเข้าข่าย
ใช่ พอบังเอิญ match กับพี่กายปุ๊บตึ้ง พี่เกลือหนูบอกเลยว่าไม่ถึงสิบนาทีเราเจอกันเลยเพราะหนูตั้ง status ไว้ชัดมากว่าแบบ just for sex
โอ้
ใช่เพราะตอนนั้นนะพูดตรงว่าเราเพิ่งเลิกแล้วเราก็ยังไม่อยากแบบคบกับใครเออ
ก็เอามันก็เป็นวัตถุประสงค์มันเป็นไปได้
หนูชัดเจนกับตัวเองมาก
ไม่ได้อยากผูกมัดอะไร
ใช่ค่ะ
just for sex
ใช่แต่สิ่งแรกที่เขาถามหนูคือตัวจริงปะเนี่ย
<laughs> เออเป็นใครก็ต้องคิดนะ
เพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจว่าแบบเขาจะเป็นตัวจริงหรือเปล่า
เออ
เป็นโจรหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเรายังไม่รู้เลยครับ
หนูก็เลยบอกว่า add มาเลยวิดีโอคอลมาเลยจะให้รู้ว่าตัวจริงเพราะว่า
อุ้ย
มา
<laughs>
คือเราแบบอ่ะจะเจอไหมจะเจอก็รีบคุยอย่าเสียเวลาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ฉันชอบความตรงๆของเธอ
ใช่
ก็คือแม่อาก็แน่นอนเซ็กซ์เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อะนะ
ค่ะ
ก็คือแน่นอนฉันฉันวัตถุประสงค์ชัดเจนอยู่แล้วฉะนั้นอ้าวอยากรู้เปิดกล้อง
ใช่ ค่ะ
เปิดไหมเขาเปิดไหม
เปิดครับเปิด
เฮ้ย
แล้วก็ได้เจอกันครับ
เหมือนพล็อตในหนังเลยอ่ะคือตอนต้นวัตถุประสงค์ชัดเจนไหมฉันกับเธอก็คือแค่ just มีเซ็กซ์แล้วก็ไม่ผูกพันกันเริ่มต้นอย่างนั้นถูกไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคุณก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
คือเราแค่มาสนุกกัน
ใช่
อารมณ์แบบ one night stand อ่ะก็คือมาถึงปั๊บเจอหน้ากันนัด ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่หวัง
ต้องบอกว่าไม่เป็นไปตามที่หวังนิดนึง
เฮ้ย
เกินหวังไปนิดนึงพี่เกลือ มันเลยต้องมีรอบสองรอบสาม
จริงเหรอ
อันนี้เรามีภาพวิดีโอมาให้ดูด้วย
เดี๋ยวรายการจะหลุดผัง
คือแฟนพยายามบีบมือว่าเบาได้เบา
คือต้องบอกแบบนี้ครับ ครั้งแรกอ่ะ ผมมาเป็นคน ไม่เคยมี มีเซ็กกับ แอล จี อะครับ ผมเลยแบบ
อืม
ฮะ
เลยงงครับว่าเขาทำกันยังไง <laughs> ตอนนั้นคืองงครับ ก็เลยแบบ
เอาไปว่าวีสกายไม่เคยไม่เคยมีแฟนเป็น แอล จี บี ที คิว มาก่อนเลย
ไม่เคยครับ
แล้วเราที่เจอเขาที่แบบไม่เคยเรายิ่งนะแม่อยากขึ้นครูสอนครูเออ เรารู้สึกว่ามันมีความแบบ มันมีความแบบ มันน่าสนุกพี่เกลือนะว่าเวลาเห็นเขาแบบตกใจพอเราแก้ภาพเขาตกใจเราก็ยิ่งสนุกใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออหรือเวลาเราทำอะไรแล้วเขาแบบเอ้ยมันต้องยังไงยังไงเราก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นอะ